กลับเข้าสู่ Cafe De Song ครับขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะฮะกรี๊ดเหมือนโห่ไล่นะครับยังอยู่กับคชานะฮะแล้วก็ในทีมของ My Song My Style My Style My Song นะฮะเพลงต่อไปครับคชาครับที่เลือกมาที่เป็นสไตล์ของคชาคือเพลงอะไรครับ
ครับผม เพลงนาฬิกาตายครับ
เศร้าเลย
เศร้า
ทำไมถึงอยู่ดีๆมาหมวดเศร้าอีกแล้วครับคชาครับ
น่าจะเป็นสไตล์ของผมนะฮะที่
ครับ
ชอบฟังเพลงเศร้าอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอินเนี่ยเราอยากได้ฟัง
ครับ อยากฟังเลยครับผู้ชมครับเพลงนาฬิกาตายนี่เป็นเพลงเก่านะครับจากอัลบั้ม Save My Life ของ Body Slam
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะฟังเป็นแบบอะคูสติกนะฮะในสไตล์ของคชาเลย
ครับผม
เดี๋ยวพี่พุทธขออนุญาตนั่งฟังอยู่ใกล้ๆตรงนี้ได้ไหมฮะ
แน่นอน
โอเคคุณผู้ชมครับ My Style My Song ครับนาฬิกาตายจากคชา
ฟังกันครับ ร้องได้ร้องด้วยกันก็ได้นะครับ
ใบไม้มันยังผลัดไป เปลี่ยนผันตามฤดูกาล แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมอย่างนั้น เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่รู้จักกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยัง คงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน อยากรู้เธอเป็นอย่างไร จากครั้งที่เราแยกทาง อธิษฐานไปยังเลือนลอย อยากพบเธออีกครั้ง เข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหน เหมือนเดิมเสมอ ตั้งแต่รู้จักกัน จนในวันนี้ก็มีเพียงเธอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยัง คงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน โอ้ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยัง คงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ ยิ่งอ้างว้างมากเท่าไร ยิ่งพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ แม้นานจนป่านนี้